ยกโทษให้แล้วนะแต่ชาติเนี้ยอย่าได้เจอกันอีกเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายกโทษให้จริงปะ สวัสดีค่ะพบกับเกวรรณากับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะวันนี้ก็เข้ามาสู่ EP ที่ 21 แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้อภัยค่ะ ในการดำเนินติดตามพระเจ้านะคะชีวิตคริสเตียนถูกสอนว่าเราควรที่จะให้อภัยแต่การไม่ให้อภัยนั้นเปรียบเสมือนกับยาพิษนะคะที่ร้ายกาจมากที่จะทำลายและขยายบาดแผลในความคิดและจิตใจของมนุษย์นะคะแล้ววันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้และผู้ที่จะให้ความกระจ่างกับเราก็คือท่านอาจารย์มนูญศักดิ์ ศิษยาภิบาลอาวุโสในคริสตจักรของเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะเราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการให้อภัยค่ะการให้อภัยมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตคริสเตียนค่ะ
ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับอย่างที่คุณแขพูดเมื่อกี้นี้นะครับว่าถ้าเราไม่ให้อภัยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับยาพิษนะที่อยู่ภายในความคิดและจิตใจของเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นยาพิษเนี่ยโหเราต้องรีบเอาออกไป
ค่ะ
ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับแล้วก็ไม่พยายามให้มันเข้ามาอยู่ภายในจิตใจของเรา คือถ้ามันเข้ามาต้องรีบกำจัดออกไปเพราะมันมีแต่โทษ
ค่ะ
มันไม่ได้เสริมสร้างเลยทำให้ชีวิตเราแย่
ส่วนใหญ่คนที่รู้สึกว่าไม่ให้อภัยก็คือฝ่ายที่ถูกกระทำค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วเวลาเขาถูกกระทำเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธแล้วก็รู้สึกไม่ให้อภัยได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าโกรธก็โกรธได้อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเราไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์
ค่ะ
เวลาคนพูดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเราเราก็ไม่พอใจเราก็รู้สึกโกรธแต่ผมคิดว่าเราต้องตั้งสติให้ดีนะแล้วเราก็ต้อง มองว่าเราอยู่ในโลกที่มันไม่ perfect มันไม่สมบูรณ์นะคนเราหลายๆคนเนี่ยเขาพูดอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้น ก็จะมีปัญหาในชีวิตก็จะมีบาดแผลในชีวิตของเขาและทำให้เขา แสดงออกมาอย่างนั้นพูดออกมาอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปถือสานะครับแล้วก็ อย่าไปเอาตัวเราเองเป็นมาตรฐานเราเลยถ้า เราเป็นอย่างเขานี่เราจะไม่ทำอย่างเขาอย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนี้ แต่เราต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นอย่าง เราไม่รู้สถานการณ์ของเขานะ เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจแบบนี้นะครับเราก็ไม่ถือสาเราก็ให้อภัย
อาจารย์คะอย่างเช่นเวลาเราถูกกระทำอะค่ะแล้วเราก็ต้องเป็นฝ่ายให้อภัยคนอื่นเสมอๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะดูเหมือนกับไม่แฟร์หรือเปล่าคะอาจารย์
มันก็คิดอย่างนั้นได้ครับแล้วถ้าเรามีเขาเรียกว่ามุมมองแบบนั้น การให้อภัยมันจะยาก มันจะยากมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรม
ทำไมต้องเป็นเราแล้วอีก
แล้วก็ทำไมต้องเจอสิ่งเหล่านี้นะมันไม่เราไม่สมควรจะได้รับนะในสิ่งต่างๆนี้
ค่ะ
แต่ว่าพระคัมภีร์ก็สอนให้ข้อคิดแก่เราว่าให้เรายกโทษเหมือนที่เราได้รับการยกโทษจากพระเจ้าไอ้ตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่สำคัญนะ คือพระเจ้ายกโทษให้เราเนี่ย ไม่ใช่บนพื้นฐานของความยุติธรรม ถ้าโดยความยุติธรรมเนี่ย
เราไม่ได้
เราไม่ควรได้รับการยกโทษใช่ไหมแต่ว่าพระเจ้าก็ยกโทษให้เราถึงแม้ว่าเราไม่สมควรจะได้รับ เพราะฉะนั้นบนพื้นฐานอันนี้แหละที่พระคัมภีร์สอนว่าให้เรายกโทษให้กับ
ค่ะ
ทั้งที่เขาไม่สมควรจะได้รับ ก็ยกโทษให้เขาเพราะเราเองก็ได้รับการยกโทษจากพระเจ้าอย่างที่เราไม่สมควรจะได้รับเหมือนกันอันนี้จะช่วย
เราต้องปรับทัศนคติของเราให้ตรงตามแบบพระคัมภีร์เราจะเข้าใจในการให้อภัยอย่างถูกต้อง
ใช่ครับ
ไม่งั้นเราไม่มีแรงพอไม่มีกำลังพอที่จะให้อภัยซ้ำๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทำไมพระเยซูคริสต์ค่ะถึงได้กำหนดเรื่องนี้ไว้ในคำอธิษฐานนะคะอาจารย์ในมัทธิวบทที่6ข้อที่9ถึงข้อ13ค่ะอาจารย์ในเรื่องของการให้อภัยค่ะ
เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงทราบว่านี่เป็นปัญหาของมนุษย์จริงๆนะครับที่ทำให้เขาเรียกว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตในความรักอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงปรารถนา
ค่ะ
ให้เรารักซึ่งกันและกันนะครับคือการไม่ให้อภัยเนี่ยมันจะบั่นทอน
ค่ะ
ความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันให้มันหายไป นะมันกลายเป็นความเกลียดชังนะครับเป็นอคติเป็นอะไรต่างขึ้นมาแทนที่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ให้อภัยเนี่ยมันจะสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาทันที ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ
อาจารย์คะอย่างเช่นหลายคนที่เป็นผู้เชื่อค่ะก็บอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ก็ทำได้สิแต่เราเป็นมนุษย์อะค่ะเราจะไป
ครับ
ทำแบบพระเยซูคงไม่ได้หรอกค่ะ
ก็ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นมุมมองของบางคนนะครับเขาก็คิดได้แบบนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าการให้อภัยเนี่ยถามว่าเราสามารถจะทำได้ไหม มันอาจจะยากนะ แต่ว่าถ้าเราตัดสินใจ ว่าเราจะเชื่อฟังพระเจ้า และเราจะให้อภัย และขอพระเจ้าเนี่ยให้กำลังแก่เรา ขอความรักของพระเจ้าเนี่ย เทเข้ามาเติมเต็มในหัวใจของเราเพื่อเราจะสามารถ ให้อภัยเขาได้เหมือนที่พระเจ้าทรงปรารถนา ก็พระเจ้าจะช่วยเรา
อาจารย์กำลังจะบอกว่าการที่เราตัดสินใจก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำได้แล้วแต่ในขณะที่เราตัดสินใจเราไม่พร้อมที่จะให้อภัยแต่เราขอกำลังที่มาจากพระเจ้าอาจารย์เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ
เคยมีครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมมองว่าพระเจ้ารักเรา แล้วที่พระเจ้าบอกให้เรา ให้อภัยเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนี่คือตัวเรา และการให้อภัยแก่คนอื่นแสดงว่าเรารักตัวเองเป็น เราไม่ทำร้ายตัวเองด้วยการ เก็บยาพิษไว้ในจิตใจในความคิดของเราวิธีเอายาพิษอันนี้ออกเนี่ยคือการให้อภัย ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ให้อภัยเราก็เก็บยาพิษนี้ไว้กับตัวเราเอง
เหมือนกับเรากำลังฆ่าตัวเองทางอ้อม
ถูกต้อง
ค่ะอาจารย์เราต้องให้อภัยขนาดไหนคะถึงจะเรียกว่าการให้อภัยแบบถูกต้องหรือสมบูรณ์นะคะอาจารย์
โอ้แหมมันวัดขนาดลำบากครับแต่ผมคิดว่า เราควรจะให้อภัยโดยที่ไม่เก็บ ความโกรธนะเอาไว้กับชีวิตของเรา คือเหมือนกับว่ายกโทษ
ค่ะ
ยกไปเลยมอบให้กับพระเจ้าจบนะ ให้มันผ่านไป
อาจารย์ถ้าเกิดว่าเราให้อภัยไปแล้วแต่เราไม่อยากเจอคู่กรณีอย่างเงี้ยแบบว่าฉันให้อภัยเรียบร้อยแล้วกับคนคนนี้ที่ทำผิดกับฉันแต่ชาติเนี้ยอย่าหวังได้เจอกันเลยอันนี้เรียกว่าให้อภัย
ผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการให้อภัยเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะ กลับไปสู่สภาพไว้วางใจซึ่งกันและกันเหมือนเดิม ก็เราต้องยอมรับว่าการที่เราค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงระดับที่ดีเนี่ยมันใช้เวลานาน
ค่ะ
พอเขาทำไม่ดีกับเราเนี่ย เขาทำลายความไว้วางใจให้สูญเสียไป มันต้องมาเบลใหม่ เราไม่ปิดกั้นนะโอกาสที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่แต่ว่าจะคาดหวังว่าพอเราให้อภัยปั๊บทุกอย่างจะเอาเหมือนเดิมเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
เป็นเรื่องที่ยาก
เพราะว่าคนเรามันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ก็ปุ๊บติดปั๊บ
ค่ะ
มันต้องใช้ความสัมพันธ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า พอเขาทำไม่ดีกับเราเราเรียนรู้นิสัยเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีความระวังมากขึ้น เราก็รอบคอบมากขึ้นนะ คนนี้เป็นยังไงต่างๆเหล่านี้แต่ก่อนเราเชื่อใจเขาเราคิดว่าเขาอยู่ระดับนี้ พอมีเรื่องเกิดขึ้นมาเนี่ย
ความเชื่อใจลดลง
ความเชื่อใจลดลงและความเข้าใจว่าเขาอยู่ระดับนี้มันไม่ใช่จริงๆเขาอยู่ระดับ เพราะเราก็ลดความคาดหวังลงและมีความระมัดระวังมากขึ้นในการติดต่อสัมพันธ์นะครับอันนี้ไม่ได้เรียกว่าไม่ให้อภัย แต่กำลังเรียกว่าเราเรียนรู้จักคนนี้ดีขึ้นและปรับตัวเราให้เหมาะสมกับสถานการณ์
อาจารย์กำลังจะบอกว่าในขณะที่เรามีความรู้สึกที่โกรธเขาแล้วเราพยายามให้อภัยเราสามารถที่จะอยู่ร่วมแล้วก็ทำงานกับเขาได้ โดยที่ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วมันจะต้องปรับ อย่างที่บอกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจความต่างๆเนี่ยก็จะลดลง
ค่ะ
นะแล้วก็ เราก็ต้อง ก็เรียกว่ารอบคอบมากขึ้น คือแต่ก่อนเราคิดว่าเขาเป็นแบบนี้ เราก็มอบนั้นมอบนี้ให้เขาไว้วางใจแต่จริงๆแล้ว มัน เขาไม่พร้อม ที่จะรับความไว้วางใจจากเราถึงขนาดนั้น เราก็ต้องเข้าใจแล้วเราคาดหวังจากเขาเกินความเป็นจริง
แสดงว่าการที่เรานั้นรู้สึกแย่รู้สึกเจ็บปวดน่ะมันก็เกิดจากความคาดหวังด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับการคาดหวัง
ครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจแล้วทำให้เราให้อภัยคนยากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์คะในพระคัมภีร์ที่บอกว่า7คูณ70ครั้งนะคะหมายความว่าอย่างไรคะอาจารย์
คือหมายความว่า เราตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้
ค่ะ
คือโลกนี้มันเป็นโลกอย่างที่บอกมันไม่สมบูรณ์มันไม่ perfect นะเราจะเจอคน ที่เอาเปรียบเราเจอคนที่มีบาดแผลในชีวิตเจอคนที่เห็นแก่ตัวเจอคนที่ยังมีปัญหาชีวิตมากมายที่เราอยู่ในคริสตจักรที่บอกบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยมาหาเราเราจะทำให้หายเหนื่อยเป็นสุขไอ้พวกลำบากเหน็ดเหนื่อยก็เข้ามาเข้ามาทำให้เราเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราต้องเตรียมใจให้พร้อมว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกที่มัน perfect สมบูรณ์ และอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมให้พร้อมคือว่าเราเองก็ไม่ perfect ใช่เรามีสิทธิ์ทำ
เสียใจ
แล้วเราก็ต้องรู้ว่า ถ้าเราไม่ยกโทษให้คนอื่นพระเจ้าก็ไม่ยกโทษให้เราเพราะฉะนั้นเรื่องการไม่ยกโทษคนอื่นเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องซีเรียสถ้าตราบใดที่เรายังรู้ว่าเราไม่ perfect
ค่ะ
แล้วเราต้องการให้พระเจ้ายกโทษให้เรา เราก็ต้องรู้ว่า พระเยซูสอนเอง การที่เราจะได้รับการยกโทษจากพระเจ้าเนี่ยมันมีเงื่อนไขนะ
ค่ะ
พระเยซูตรัสเองเลยนะหลังจากที่พระองค์สอนเรื่องคำ อธิษฐานเสร็จเนี่ยพระองค์ สำทับเลยนะเขาเรียกว่าไฮไลท์นี่ครับถ้าเราไม่ยกโทษให้กับเพื่อนมนุษย์เนี่ย พระเจ้าก็จะไม่ยกโทษ ให้กับเราด้วย เอาละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตระหนักว่าเราเองยังต้องขอให้พระเจ้ายกโทษเราในอนาคตข้างหน้าอีกเพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรยกโทษ
เหมือนว่าในอนาคตเราก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดได้เสมอ
เอา
และถ้าเรามีมุมมองแบบนี้เราก็พร้อมที่จะเปิดใจที่จะให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะและในขณะเดียวกันถ้าเรามีมุมมองสองมุมเนี่ยมันจะทำให้เรามีความเข้าใจในการให้อภัยในขณะที่ไม่สมบูรณ์และเราให้อภัยกันมากขึ้นเราจะถูกพัฒนาความสัมพันธ์เราเป็นในทางที่ดีขึ้นด้วยได้ใช่ไหมคะอาจารย์ถึงแล้วเราเคยพลาดไปแล้วเหมือนยกตัวอย่างเหมือน เปาโลขอโทษค่ะ เปโตรค่ะที่ปฏิเสธ
ใช่
พระเยซูใช่ไหมคะ
ใช่
ในความผิดนั้นไม่น่าให้อภัยเลยที่บอกว่าจะไม่ละทิ้งใช่ไหมคะแต่พอวันหนึ่งต้องปฏิเสธพระองค์ถึง3
ใช่ ใช่
ครั้งอย่างเงี้ย
ในช่วงวิกฤตที่สุดของชีวิตของพระเยซูที่พระองค์ต้องการเพื่อน
ค่ะ
ไอ้คนนี้แหละปฏิเสธ
แล้วถ้าเป็นเราคงเจ็บปวดนะแบบ
ครับ
ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้มันเชื่อถือไม่ได้
ครับ
แต่เขาก็มีความมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำ มันก็เหมือนกับตัวเราอะค่ะที่เรามีความมั่นใจว่าเรานี่แหละจะไม่ทำให้คนอื่นเจ็บปวดแบบไหมคะเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่พลาดในเรื่องนั้นก็ได้เราก็ขอโอกาสนี้เหมือนกันกับสิ่งที่เราเคยพลาดไปเพราะฉะนั้นอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรคะสำหรับคนอื่นที่พลาดกับเราค่ะ
คือ ผมอยากเพิ่มเติมอันหนึ่งนะครับ คือบางคนบอกว่าอาจารย์มันยากเหลือเกินในการที่จะยกโทษ
ค่ะ
ให้เขาเนี่ยหรือจะทำไง
ค่ะ
ผมบอกเขาผมแนะนำอย่างนี้นะคือการเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าถ้าเรายกโทษให้เขาและไอ้ที่เขาทำผิดเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาจะได้รับผลตอบแทนหรือเปล่า ผมก็จะหนุนใจบอกว่าให้มอบการแก้แค้น หรือมอบ ผลตอบแทนที่เขาจะได้รับจากที่เขาทำไม่ดีกับเราให้กับพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าจะเป็นคน จัด เราก็จะได้สบายใจนะ เขาเล่นงานเราเขาทำอะไรต่างแล้วเรายกโทษนั้นมันก็จะจบแค่นั้นเลย มันไม่จบมันจบสำหรับเราก็คือเราเอายาพิษออกไปแล้วแต่ผลที่เขาหว่านไปนี่เขาจะเกี่ยวไหมเกี่ยวแน่นอนไม่ต้องห่วง พระเจ้าจะจัดการ
เป็นเวลาของเขา
และพระเจ้าจะจัดการในเวลาของพระเจ้า ไม่ใช่เวลานะพอยกให้พระเจ้าแล้วก็จบ
ค่ะ
แล้วก็เดิน
เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สึกโกรธเครียดแค้นใครน่ะบางคนอธิษฐานแบบนี้ค่ะอาจารย์ขอพระเจ้าลงโทษเขาหนักๆ <laughs> เขาว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้นะแต่เชื่อว่าพระเจ้าทำได้ผู้เดียวเพราะฉะนั้นคำอธิษฐานแบบนี้อาจารย์แนะนำอย่างไรคะกับที่มีมุมมองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้ในสดุดีบางตอนอย่างสดุดี69ดาวิดก็อธิษฐานเหมือนกันเพราะเขาเจ็บใจมากเขาเลยระบายกับพระเจ้าระบายแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเรา
ค่ะ
พัฒนาถึงอีกระดับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะสามารถอวยพรเขาได้อวยพรศัตรูมัน คือเราเอาระดับแบบระบายออกก่อนระบายให้พระเจ้าฟังเราเจ็บใจเราโมโหมากแล้วก็ระบายกับพระเจ้าบอกกับพระเจ้าเลยขอพระเจ้าจัดการเขาอะไรต่างๆว่ามอบให้กับพระเจ้า
เหมือนระบายเสร็จเราคิดได้ว่าจริงๆแล้วพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างไรเสร็จแล้วเราต้องกลับมาอวยพรอย่างเงี้ยเลยแค่แบบต่างกัน
คือถ้าเราสามารถอวยพรแสดงว่าเราขึ้นอีกระดับนะแต่อย่างน้อยที่สุดเราระบายกับพระเจ้านะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าขอพระเจ้าให้จัดการก็อย่างนั้นก็เหมือนกับว่า เรามอบให้พระเจ้า
ค่ะ
เราก็จะได้พิงสบายขึ้น
ดีกว่ามอบให้มนุษย์จัดการ
ใช่
ผลออกมาทางกันแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควรที่จะเป็นคนหนึ่งที่มีความเข้าใจในขณะที่เราโกรธเนี่ยเราสามารถที่จะพูดความรู้สึกในความเป็นเราได้
ใช่ ใช่
กับพระเจ้าถึงแม้มันจะเป็นมุมมองที่ดูเหมือนแง่ลบก็ตาม
ครับ
ก็ดีกว่ากับการที่เราจะเอามุมมองแง่ลบเนี่ยไปคุยกันเอง
ครับ
แล้วก็ให้มนุษย์จัดการอาจารย์เคยมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ให้อภัยยากเลยค่ะแล้วรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลานานเนี่ยอาจารย์มีประสบการณ์หรือมี
มี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ผมก็เข้าเฝ้าพระเจ้า
ค่ะ
แล้วก็ระบายกับพระเจ้า
ค่ะ
ผมรู้ว่าพระเจ้าทรงทราบทุกสิ่ง แต่ว่าเรามันอั้นไง มันต้องมีที่ปลดปล่อย แล้วผมพบว่าปลดปล่อยกับพระเจ้าเนี่ยดีที่สุด เพราะว่าพระเจ้าเก็บความลับดี
จริง
แล้วพระเจ้าเนี่ยเข้าใจเรา
ค่ะ
นะพระเจ้าเข้าใจเราแล้วผมพบว่าเมื่อผมระบายออกไปแล้วเนี่ยผมสบายใจขึ้น ดีขึ้นนะ มันไม่ต้องแบก
ค่ะ
อัดอั้นข้างในมันมีรูระบายมันก็บอก
แต่นั้นก็มีบางคนนะคะเป็นผู้เชื่อค่ะเขาบอกว่าพระเจ้าผู้เชื่อใหม่ค่ะพระเจ้ามีงานเยอะอยู่แล้วเขาไม่มีเวลาฟัง อาจารย์ให้คำแนะนำยังไงกับผู้เชื่อใหม่คะ
โอ้พระเจ้านี่มี channel เยอะมากนะครับ แล้วพระเจ้าไม่จำกัด
ค่ะ
แล้วพระเจ้าฟังเราเสมอ ใช่
ให้ทุกช่องทางที่เราคิดไม่ถึง
ทุกช่องทาง
ค่ะ
ถ้ามนุษย์สามารถทำได้มี channel เยอะแยะไปหมดพระเจ้าเก่งกว่ามนุษย์เยอะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์มีเคล็ดลับยังไงคะกับการให้อภัยผู้คนได้อย่างง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเคล็ดลับของผมคือว่าอย่างที่ผมบอกผมเองก็ไม่ perfect ผมกำลังถูกสร้างขึ้นมา แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่ perfect เขากำลังถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราตระหนักในความจริงนี้ เราก็ยกโทษ ให้โอกาสเขาเหมือนที่เราได้รับโอกาส
ค่ะ
จากพระเจ้าให้โอกาสเราเรากำลังโตขึ้น ทำไมเราจะต้องให้ ความไม่สมบูรณ์ของเขาเนี่ยมาถ่วงเรา มาดึงเราไว้ ทำไมเราต้องติดอยู่กับอดีต ที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้นะ ยกโทษจบเราเดินหน้าดี
เหมือนแก้ที่ตัวเรา
ครับ
เราต้องคิดให้ได้นะคะนี่คือเคล็ดลับของท่านอาจารย์นะคะที่จะบอกให้กับเราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการให้อภัยอย่างถูกต้องนะคะไม่มีใคร perfect ค่ะแต่ในขณะที่เราไม่ perfect นั้นเราก็ต้องการโอกาสที่คนอื่นนั้นให้กับเราและในขณะเดียวกันเราก็ควรที่จะให้โอกาสนี้ให้กับคนอื่นที่ทำผิดพลาดกับเรานะคะเพื่อเรานั้นจะไม่ทำร้ายตัวเราเองในขณะที่เรารู้สึกโกรธแค้นเจ็บปวดแล้วสุดท้ายเราไม่มีความสุขเลยคนที่มีความสุขก็คือตัวเราวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มนุษย์มากๆเลยที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องการให้อภัยค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
และสำหรับพี่น้องที่ติดตามรายการJAISAMARN Talkอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อท่านจะไม่พลาดใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ